สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือนิยมเรียกสั้นๆว่า สปป.ลาว เป็นประเทศที่คนไทยชอบเดินทางข้ามไปท่องเที่ยวมากเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งตกปีละ 1 ล้านคน ก่อนที่จะเกิดโรคระบาดโควิด-19 สาเหตุที่คนไทยชอบเดินทางไปเที่ยวนั้น เพราะว่าลาวยังคงมีธรรมชาติ ภูเขา สายน้ำที่สวยงาม วัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนภาษาคำพูดที่คล้ายคลึงกันกับไทยมาก วันที่ 9 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ลาวดีเดย์ เปิดด่านรับนักท่องเที่ยวทุกด่านในลาว ซึ่งก็เป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะวางแผนเดินทางไปเที่ยว ณ สปป.ลาว ซึ่งก่อนจะเดินทางไปนั้นจะพาทุกท่านมารู้จักกับภาษาลาวที่หลายท่านหลายคนยังไม่รู้จัก ซึ่งก็มีอยู่หลายคำที่คุณฟังแล้วอาจจะงุนงงกันได้
One.
Wow!